โอเค สวัสดีทุกคน ผม REZID และตอนนี้คุณอยู่ผมในเกม Do Your Homework นะครับ เกม Indie Horror สั้นๆ ที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับ ห่างหายกันไปนานหลายวันนะครับ หวังว่าหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ยทุกคนจะมีความสุขกันนะครับ ผมก็เช่นกันนะฮะแต่ว่านี่ว่าเรามีความสุขมากเกินไปเนี่ย เราก็จะต้องหาอะไรที่มันแบบตึงๆมาเล่นนะ <laughs> ซึ่งแน่นอนว่ามันก็คงจะไม่พ้นเกมผีนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมผีที่ผมค่อนข้างที่จะคาดหวังนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือเกมนี้เนี่ยเป็นคนทำเดียวกับเกม Afraid นะครับ เกมตอบคำถามที่ชวนระแวงหลังที่สุดในปัตตภีนะ <laughs> ที่ผมเคยเล่นไปก่อนหน้านี้ และนี่ก็คือเกมใหม่ของเขาในรอบหลายเดือนนะครับ ซึ่งสิ่งที่เราจะทำในเกมนี้ง่ายมากๆครับ ก็คือทำการบ้านให้เสร็จแค่นั้นนะครับ แต่ว่าถ้ามันง่ายขนาดนั้นมันก็ดีอะดิ <laughs> นั่นคือเนื้อหาที่ผู้พัฒนาเนี่ยบอกเรามานะครับ ส่วนเนื้อหานอกจากนั้นเนี่ยจะเป็นยังไงจะน่ากลัวไหมนะครับ เราก็ไปรับชมพร้อมกันไปฮะลุย let's go มาเลย ขอเข้มๆอุ๊ย what the อ๋อ loading screen อยู่ดีๆมีคนหันหน้ามานึกว่าแบบ <laughs> จะเริ่มกันตั้งแต่ตรงนี้เลยอย่างนั้นน่ะเหรออ๋อแต่ว่าไม่ใช่นะ ฉันอยากจะหาอะไรกินสักหน่อย เหมือนจะมีพาสต้าอยู่ในตู้เย็นนะ ที่ฉันทำไว้เมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะ โอ้โห ยังกินได้อีกเหรอวะนะ อุ้ยแหลกอ่ะโอ้ มันโหลดอะไรไม่รู้อ่ะโอ้ย โอ้ฟ้าผ่าตกใจ ตอนนี้ ห้าทุ่มสี่สิบหก โอเค เราจะต้องไปหยิบพาสต้าที่อยู่ในตู้เย็นใช่ไหม แต่ว่าก่อนหน้านั้นขอสำรวจโต๊ะหน่อย ลิ้นชักไม่มีอะไร เปิดได้แต่ไม่มีอะไร เปิดได้ชั้นเดียวด้วย อันนี้เตียงเรา ที่เราต้องทำการบ้านคือตรงนี้แหละ แน่นอน ตู้เสื้อผ้าเข้าได้ไหม ไม่ได้ เข้าทำไมล่ะฮัลโหล โอ้โห ข้างนอกอย่างมืดกูถามจริง แต่ <sighs> ก็ต้องไปสินะ มันเพิ่งเริ่ม คงยังไม่มีอะไรหรอก 3 2 1 ฮึบ อ๋อ โอเค เปิดไฟในบ้านได้ก็ดีหน่อยนะ ห้องเต็มเลยอ่ะ ห้องครัวอยู่นี่ปะ เอาล่ะ เรามาหยิบพาสต้าในตู้เย็น ประตูตู้เย็นเปิดโคตรแรง เปิดฟาดหน้าเลยเมื่อกี้ หยิบพาสต้ามา แล้วก็เอาไปอบ ไม่ใช่ อบ ไม่ใช่ อบ อันนี้ โอเค อุ่นพาสต้านะครับ จะให้กินเย็นๆเลยก็ได้อยู่แต่ว่าเดี๋ยวเส้นมันจะแทงปาก <laughs> โอ้ยโอเคเสร็จละ ยังเร็ว มา กินไปกินในครัวนี่แหละ ไม่ต้องเอาเข้าไปห้องนอนเดี๋ยวมันจะหกเลอะเทอะนะ ควรกินให้มันเป็นที่เป็นทาง นะจ๊ะน้องๆหนูๆ <laughs> โอเคก็กินไปนะชิวๆไปตอนนี้ เงียบจังเลยอ่ะ ไม่มีเสียงบรรยากาศอะไรเลย โอเคจะต้องไปทำการบ้านแล้วก่อนที่พ่อแม่เนี่ยจะกลับบ้านโน้ตบุ๊กก็พร้อมแล้ววางไว้บนโต๊ะ โอเค รีบทำงานก่อนที่พ่อแม่จะกลับบ้าน โหห้องเราไม่มีประตูอ่ะ โห พ่อแม่เรานี่คือห่วงเรามากเลยนะ คือแบบกะแบบเปิดประตูออกมาปุ๊บคือมองเห็นเราเลยอะ <laughs> บ้านนี้มันแปลกๆยังไงก็ไม่รู้โอเคทำการบ้านกันดีกว่าครับ ขอมอง โอ้โหมองไปข้างหลังไม่ได้ด้วยนะ มันอาจจะดีแล้วก็ได้ โอเคทำไป0/7 ทำไง อ๋อกดคลิกซ้ายรัวๆใช่ต้องคลิกรัวๆคลิกค้างไม่ขึ้นเอาให้เขียนไป โอ้ยระแวงว่ะ <laughs> ค่อยๆทำไป เอาละหน้าแรกเสร็จไปละมันมีทั้งหมด7หน้าแต่ว่า ง่วงจังเลยแฮะ ทำให้เสร็จก่อน รีบทำรีบทำ โอ้ยเมื่อยนิ้วอยู่เหมือนกันนะกว่าจะจบ7บทเนี่ย โอเคเสร็จอันที่2เอาล่ะโอ้ฉันเหนื่อยมากเลยวันนี้ ฉันอยากจะนอนสักแป๊บหนึ่งแล้วก็ค่อยมาทำการบ้านต่อได้เอาสิ ฮึบโอเคไม่มี ข้างหลังมันโล่งอ่ะโคตร น่าระแวงมากเลยนอน ฉันจะต้องปิดไฟก่อนอ๋อโอเคนอนสว่างสว่างไม่ได้ต้องปิดไฟก่อน ไอ้นอนแป๊บเดียวต้องปิดไฟด้วยเหรอ อ๋อโอเคนอนก็นอนวะ ฮึบ โอเคนอน โอ้โห มุมนี้ กดคลิกขวาเพื่อนอน นอน หลับ อย่านะ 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 อุ๊ยโอ้เสียงฟ้าผ่า ตื่นขึ้นมา ฮึบ โอ๊ย อะไร อะไรใครมาเต้นบีบอยอะไรอยู่นะประตูไม่เอาใคร โอ้พระเจ้า นี่มันเป็น sleep paralysis ตอนแรกผมก็งงว่ามันคืออะไรผมก็เลยไปดูมานะครับมันคืออาการอัมพาตขณะนอนหลับนะครับหรือว่าเรียกสั้นๆว่าถูกผีอำมาแหละ <laughs> โอเค ต้องทำการบ้านให้เสร็จ โอ้ ได้เดี๋ยวรีบทำให้เสร็จก่อนอุ้ยตี 3:45แล้วอะ นอนไปนานเหมือนกันนะ โอเคไปรีบทำรีบทำ มีตั้ง7บทรีบทำให้เสร็จ ฉันยังจำได้เสมอ มันมักจะมีร่างของอะไรสักอย่างยืนอยู่ตรงทางเข้าประตูตลอดเลย เหรอ ไอ้เอาเมื่อกี้นะ ฉันรู้สึกเหมือนมีบางคนมอง อ๋อ ก็แค่รู้สึกเหมือนนะได้เวลาทำต่อละโอ้โหกูถามจริงกูทำไปลุ้นไปอย่างเงี้ยเหรอ ได้สิวะ ได้สิวะ ฮึบ อุ้ยขี้ระแวงวะ เร็ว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  โอเคสี่แล้ว เหลืออีก20นาทีก่อนที่พ่อแม่จะกลับบ้าน โอเคทางการรีบทำให้เสร็จดีกว่า อุ๊ย โคก <laughs> ล้มเฉย พ่อของฉันเนี่ยเป็นคนที่เข้มงวดมากนั่นแหละเหตุผลว่าทำไมห้องของฉันถึงไม่มีประตู โอ้โหเกินบางทีก็เกินไป มันเป็นเหตุผลได้เหรอแบบนี้ ฉันรู้สึก ไม่ปลอดภัยอีกแล้ว มอง1 2 3เฮ้ยจุ๊บอันนี้ บ้าเอ้ยแบบนี้นอนไม่ได้แล้วเงาพวกนั้นมันทำให้ฉันกลัวจนตัวสั่นไปหมดแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรหลับไม่ได้ไม่เป็นไรรีบทำการบ้านก่อน ฉันไม่ได้มีอาการ sleep paralysis มานานแล้วตั้งแต่ฉันอายุ12แต่ว่ามันก็เกิดขึ้นอีกครั้งวันนี้ และมันเกิดขึ้นก็เพราะว่าฉันทำการบ้าน ไม่ใช่ เพราะการบ้านโว้ยน้อง อ่ะ โอเคเหลืออีกบทเดียวละตอนนี้ มึงรีบทำให้เสร็จเถอะ อย่านะโว้ย ฉันสนใจมากๆเลยว่า อะไรอยู่ที่ basement แต่ว่าประตูมันล็อกอ่ะ อ่ะฮะ เสร็จแล้ว ฉันรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ข้างหลังอีกแล้ว1 2 3ฮึบ โอ้พระเจ้าไฟแตกเลย ประตู basement มันเปิดขึ้นมาเฉยมันต้องการให้ฉันไปที่นั่น อะไร แล้วมึงจะไปเหรอมันต้องการให้มึงไปมึงจะไปเหรอ โอเคกูไป กูรู้ตัวเอกเกมผีมีอะไรชวนให้มึงไปไปทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวอยู่ดีก็มีข้อความขึ้นมาบนไอ้นี่ ฉันนะอยู่นอกหน้าต่างห้องของนายแต่ว่านายน่ะไม่รู้ตัวเลย What เหรอ เขาอยู่นอกหน้าต่างเหรอไม่รู้อยู่แล้วคือ ตัวเขามืดมากนะครับเราข้างนอกหน้าต่างเราก็มืดมากเหมือนกันเรามองไม่เห็นหรอกโอ้โห เบสเมนต์ก็มืดมากเหมือนกันไม่อยากลงเลย <sighs> โอเค ไป3 2 1ฮึบ มาดูกันว่ามีอะไร โอเคในที่สุดฉันก็ได้ลงมาที่นี่ ปิดประตูได้ไหม ปิดไม่ได้ด้วยโอ้แม่งเอ้ยบังคับ ให้กูหลอนอีกแล้ว อุโมงค์นี้มันแคบมากเลยอะ ทำไมมันถึงมาอยู่ที่นี่กันเนี่ย มันมีอุโมงค์ในห้องเก็บของได้ไงวะ อุ๊ย กระตุกอ๋อ ตกใจ อ๋อคาซีน อะไรอ่ะศพเหรอโอ้พระเจ้า ทั้งหมดนี่คือคนที่พ่อของฉันพากลับบ้านตอนที่ฉันอยู่ที่โรงเรียนเหรอ โหยขนาดนี้เลยเหรอ อ๋อ โห ก็คือจะบอกว่าบ้านเรานี่เป็น บ้านของฆาตกรอะไรเงี้ยหรอสิ่งที่มาแบบคอยมาเฝ้ามามองเรานี่คือแบบเหมือนเป็นแบบหนึ่งในวิญญาณของคนที่อยู่ใต้บ้านเราเอาเกมปิดไปเลยโอเคนะครับผมกลับมาเล่นอีกรอบนึงเพราะว่าเขาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่นอกหน้าต่างแต่ว่าเราเนี่ยไม่รู้นะครับเพราะงั้นเนี่ยผมก็เลยมาลองดูซิว่าเขาอยู่นอกหน้าต่างจริงไหม มาดูกัน คุณเห็นปะ คุณดูหน้าต่างฝั่งนี้นะเห็นปะว่าเส้นฝนอะมันแบบผ่านไปได้ปกติอะ คุณดูหน้าต่างฝั่งนี้ มันเส้นฝนมันขาดไปเห็นปะมันเหมือนแบบมันพลาดโดนอะไรสักอย่างอะมันมีอะไรบางอย่างบังมันอยู่เห็นปะ <laughs> ใช่ใช่เขาอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> ใช่เลยอ่ะใช่เลยอ่ะ <laughs> ใช่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ โอเคใช่ครับเขาไม่ได้โกหกเราเขาอยู่จริงๆเนี่ยเห็นอะไรปะเห็นไหมปะนั่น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  มีขยับ นั่นน่ะเห็นปะในมุมนี้มองเห็นชัดเลยอยู่ตรงหน้าต่างจริงด้วย โอเคนะครับเราพิสูจน์ได้แล้วว่าเขาไม่ได้โกหกเขาพูดจริง โอเคครับนั่นคือทั้งหมดของเกม Do Your Homework นะครับ กลับกลายเป็นว่าผมชอบเกมก่อนหน้านี้มากกว่าแฮะ คือเกมนี้มันก็ไม่ได้แย่นะครับ เกมนี้มันค่อนข้างที่จะใจดีแล้วก็เข้าถึงง่ายนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่มีอะไรแปลกประหลาดโผล่มาตัวละครเราอ่ะมันจะเตือนเราตลอดนะครับ มันก็เลยแบบไม่ค่อยลุ้นนะครับ แล้วก็สำหรับผมเนี่ย ผมไม่ค่อยชอบดีไซน์ของศัตรูมาเป็นร่างเงาดำๆที่ไม่มี detail อ่ะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ โอเคแล้วนั่นก็คือความรู้สึกของผมทั้งหมดที่มีต่อเกมนี้นะครับที่เห็นยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เหมือนเดิมนะฮะเกมนี้เนี่ยผม เล่นตอนดึกนะครับเกือบจะเที่ยงคืนแล้ว เพราะงั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผมพูดไม่รู้เรื่องหรือว่าแบบพูดอะไรแปลกๆเนี่ยก็ขอให้รู้ไว้นะครับว่าผมเริ่มง่วงแล้ว <laughs> ถ้าเกิดว่าขัดใจใครก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ส่วนเกมถัดไปจะเป็นเกมอะไรเนี่ยก็เอาไว้รอลุ้นกันนะฮะ